โดยภาพรวมก็เป็นไปด้วยดีนะ ใครที่หลุดล่วงไปตกล่วงไปก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มีกำลังแค่นั้นก็ ก็หยุดแค่นั้นนะ ใครมีกำลังต่อก็เดินต่อนะ ปฏิปทาไม่แน่นไม่มั่นคงก็ถอยไป ตามเหตุ หลักการต้องชัด นะ ว่าเรามาเดินตามพระศาสดา ปัญหาอุปสรรคอะไรจะมีเรื่องเล็กนะ ต้องปัดไปนะ ถ้าดำรงความมุ่งหมายไม่ชัด นะหลักการดำรงความมุ่งหมายไม่ชัดเนี่ย มันก็จะหลุดล่วงไป นะ ตามอารมณ์ของตนเอง ตามการปรุงแต่ง ปรุงไปปรุงมา หลักดึงหลักการเสียไปด้วยนะ ปล่อยให้ไหลไป ตามความคิดปรุงแต่งที่มันปรุงขึ้นมา เลยจะกลายเป็นผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นไป นะ เวลาในการหลุดพ้นก็คงจะยืดยาวออกไป ตามเหตุ ภิกขุ บางรูปบอกว่า ผมอายุมากแล้ว ทรงจำไม่ค่อยได้ดีจะทำยังไง บอกไม่ยากเลยท่าน นะ เพราะว่าความเป็นรัตนห้าเนี่ย แค่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมผู้เจ้าก็บอกรัตนห้าแล้ว บอกท่านไม่ต้องพูดอะไรเลยนะท่านปฏิบัติให้ดี นั่งนิ่งอย่างอริยะ นะ ข้อวัดปฏิบัติทั้งหลายทำตรงตามที่พระเจ้าพอแล้ว รัตนห้าแล้ว นะ อีกแบบหนึ่งท่านประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วก็รู้แจ้งในธรรมของตถาคต นี่ก็รัตนห้าแล้ว นะ ไม่ต้องแสดงธรรมอะไรก็ได้ นะ นั่งนิ่งๆนะ ทุกคนมีส่วนทั้งนั้นนะมีส่วนหลายๆแบบ ภิกขุที่ไม่ได้เผยแผ่ ไม่เห็นจะต้องทำ คุณอยู่วัดเฉยๆนั่งสมาธิเดินจงกรม เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่า อยู่ได้ นะ พอแล้ว นะรัตนห้าแล้ว นะอ่า และคุณดำรงกัลยาณวัตรของพระศาสดาไว้เนี่ย ไม่ถูกสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม นะหรือใครๆในโลกเนี่ย ชักจูงออกไป สู่กัลยาณวัตรอื่นๆได้เนี่ยนะ คุณมีความกตัญญูต่อพระศาสดานะ รัตนะห้าแล้ว ผู้มีความกตัญญูหายาก อืม นะ อะไรที่พระเจ้าให้เลิกเราเลิกอะไรที่พระเจ้าให้ทำเราทำ นี่ไงเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วนะ ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ วัตโกตุละมงคลพระเจ้าบอกให้เลิกเราเลิก นะ มรรคแปดพระเจ้าบอกให้เดินตามเราเดิน มันดีสุดยอดแล้วนะ มิจฉาทิฏฐิท่านให้ละสัมมาทิฏฐิท่านให้เจริญ เราก็ทำแล้ว นะ มันคือสุดยอดแล้ว นั่นแสดงความกตัญญูต่อพระศาสดาแล้ว เป็นบุคคลหาได้ยากในโลกแล้ว ไม่ต้องกล่าวธรรมก็ได้ นะ ถ้า อินทรีย์ด้านนั้นไม่พอ นะ ไม่ได้เป็นผู้มีธรรมชาติแห่งการทรงจำดี จับฉวยไม่ได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย โต้ตอบเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะ แต่ใครจะมาดึงเราไป ทำพิธีกรรมแบบสมณพราหมณ์เราอื่นเราไม่ไป ดึงคนนี้ไม่ได้ ไม่มีใครดึงพระอรหันต์ไป รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ไปปลุกเสก ไปบนบานศาลกล่าวดูหมอดูฤกษ์ดูยาม เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่จะดึงทิฏฐิของพระอรหันต์นะ ให้เซไปทางอื่น ไปนั่งบูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์บูชาน้ำ ไม่ใช่ฐานะ นะ ของอริยสาวก นะ ของพระตถาคต นะ งั้นคนที่มั่นคงกับพระศาสดาก็จะไม่โดนดึงไป ไม่ถูกดึงโดย โดยองค์ความรู้ของผู้ที่ต่ำกว่าสัมมาสัมพุทธะนะ เนี่ย แค่ข้ามั่นคงแค่นี้ก็คือสุดยอดแล้ว นะ ใช่ เขามีพุทธังสรณังคัจฉามิแบบเต็มร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะมีความมั่นใจเลย นะว่าโอ้ นะคติที่ไปของเราเป็นยังไง นะผู้ปฏิบัติตามคำตถาคตเนี่ยจะมีความมั่นใจใน คติของตนเองเพราะเราย้อนไป เราปฏิบัติอะไรก็ตรงตามที่พระเจ้าตรัสบอกหมด นะ รูรั่วช่องโหว่ นะที่จะเป็นไปเพื่ออบาย มีอันนี้พระเจ้าให้ปิด ด้วยอะไรพระเจ้าให้แก้ด้วยอะไร เราก็มาเสริมมาทำให้ครบ นะ อ่า เราจะตายอย่างมีความสุข นะ ตายอย่างมีความอาถรรพ์มีความมั่นใจ นะ เห็นไหมศพที่ตายฟังคำตถาคตเนี่ย นะ หน้านิ่งนะสงบ ไปแบบสงบราบเรียบหมดเลย ไปด้วยจิตที่เป็นสมาธิ อย่างที่คำตถาคต เมื่อเช้านะที่เรานั่งฟังกัน นะอาตมา นั่งฉันไปก็ฟังไป สัมมาสมาธิอันมีบริขารเจ็ด นะ สัมมาสมาธิ นะ อันเป็นอริยะเนี่ย นะ สมาธิที่เป็นอริยะ นะเป็นเอกัคคตาจิต โยมทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆนะ นี่จัดว่าเป็นเอกัคคตาจิตแล้ว นะ เป็นสมาธิอันเป็นอริยะแล้ว เนี่ย ตรัสอยู่ในสัมมาสมาธินะอันมีบริขารเจ็ดเนี่ย ดังนั้นเรากระทำมรรคมีองค์แปดองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยความตั้งใจจดจ่อที่จะกระทำเนี่ยนะ คือมันสุดยอดแล้ว นะอืม เป็นสมาธิอันเป็นอริยะแล้ว เป็นทิฏฐิอันเป็นอริยะ นะ สัมมาสังกัปปะตรงนั้นก็เป็นของอันเป็นอริยะแล้ว นะ เนี่ยมันครบถ้วนหมดเลย